ถัดไป จะเป็นการขับร้องและบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะที่มีชื่อว่าความฝันอันสูงสุดซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในลำดับที่ สี่สิบสาม ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะ ท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคได้เล่าไว้ในหนังสือภิรมย์รัตน์ว่าเมื่อตามเสด็จไปอยู่ที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้รับพระราชสวนีจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถให้เขียนบทกลอนแสดงความนิยมส่งเสริมคนดีให้มีกำลังใจในการทำงานเพื่ออุดมคติเพื่อประเทศชาติซึ่งมีใจความว่าข้าพเจ้าค่อยๆคิดหาคำกลั่นกรองให้ตรงกับความหมายเท่าที่จะสามารถแล้วทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทอดพระเนตรทรงพระกรุณาติชมจนผลสุดท้ายออกมาเป็นกลอนห้าบท ความบันดาลใจในเรื่องมีที่มาจากการสังเกตของข้าพเจ้าได้รู้เห็นพระราชอัธยาศัยพระราชจริยวัตรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประพฤติปฏิบัติอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันไม่เสื่อมคลายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โปรดให้พิมพ์บทกลอนนี้ลงในกระดาษลงในกระดาษการ์ดแผ่นเล็กๆพระราชทานข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนและผู้ทำงานเพื่อประเทศชาติเตือนสติไม่ให้ท้อถอยในการทำความดี เพราะบ้านเมืองในขณะนั้นยุ่งอลเวงน่าเป็นห่วงอนาคตของประเทศชาติต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้กราบบังคมทูลพระกรุณาขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใส่ทำนองเพลงในคำกรความฝันอันสูงสุดดังที่เป็นเพลงพระราชนิพนธ์รู้จักกันแพร่หลายในทุกวันนี้นับเป็นเพลงพระราชนิพนธ์แรกที่ได้ทรงจากคำร้องค่ะและในเวลานี้ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมและรับฟังบทเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดค่ะ
ขอฟังไฟ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน ของไทยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขใจ สำนึก จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายปล่อยให้ เกียรติดำรง จะติดทองหลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยตามสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวา สิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าไร ยังมั่นใจ รักชาติองอาจรัน โลก มนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน จึงยืนหยัด สู้ไป ไปประจัน ยอมอาสน ก็พระกองเธอของไทย
และที่จบลงไปค่ะ เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงความฝันอันสูงสุดนะคะ